ต่อไปข้อสุดท้าย
อาจารย์อันนี้มันเหมือน มันเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์เลยนะ
เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์เขาทำอะไรกันฮะ
ไม่ใช่เรื่องอย่างนี้แหละครับ ก็คือไม่ได้สร้างกรรมอะไรมากมายแต่ทำไมเขาก็ยังไป
ใช่ เขาก็
เพราะว่า เราไม่มีทางรู้อดีตว่ามันเกิดอะไร
คือ
มันก็จะกลาย
คนหลายๆคนเนี่ยนะหัวหน้าเขาจะบอกว่าทำงานสุจริต
ใช่
แต่ทำไม
ใช่
ใช่ไหม
มันก็จะกลายว่า ทำได้ทำดีได้ดีมีที่ไหน เหมือนกับคนที่ทำไม่ดีเลย
เออ
มันก็จะกลายเป็นว่า
ทำดีได้ดีมีที่ไหน
เพราะเขาก็ไม่ได้ทำเลวอะไรเลยนะ
ใช่
ถ้าท่านดูในปัจจุบันนะ
แต่ว่าทำชั่วได้ดีมีถมไปอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> มันไม่ใช่นะ อันนี้เขาทำมาหากินเนี่ยมันสุจริตกรรม
ใช่มันสุจริตไง แล้วเขาก็ทำดี
แต่สุจริตกรรมเนี่ยมันมีโลภะโทสะโมหะอยู่ในแต่ละวันไง
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องดีนะไม่ได้ไปลักไปขโมยอะไรของใครใช่ไหม
อ่า ครับ
แต่ว่าสะสมพวกนี้ ในเรื่องของไม่ใช่การลัก สะสมว่าฉันชอบ
ความโกรธใช่ไหม
สิ่งเนี้ย แล้วฉันจะต้องทำให้เงินมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันไม่ได้ผิดนะแต่การทำให้เงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นน่ะตัวนี้มันจะมีพลังแต่การที่ตัวนี้มีพลังเนี่ยเมื่อได้เงินมาแล้วเอาไปทำอะไรต่ออันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ถูกไหม ทำชนกกรรมให้ใหม่ได้ แต่นี่พอมีสิ่งนี้แล้วได้เงินมาแล้วเอาไปสนุกสนานเพลิดเพลินใช่ไหม ในคำตรงนั้นนะ
ใช่ใช่
บอกไปเอาไป สนุกสนานเพลิดเพลินต่อ เครียดใช่ไหมเครียดหรือเปล่าเอาไปต่อยอดให้โลภะเกิด ไปต่อยอดให้โทสะเกิดกำลังขับรถไปจะไปเที่ยวเขาใหญ่ นะเกิดแบบมีรถข้างหน้าแบบชนกัน ว่าจะไปให้ถึงเร็วอุ้ยโทสะเกิดกลางท่ากลางทาง เห็นไหมเกิดขึ้นมา ว่าจะไปชมน้ำตกเขาใหญ่ซะหน่อย เหวนรก <laughs> น้ำตกเหวนรกโฆษณาให้เขาอีกนะ
คือมันมองยากไง เพราะเราไม่รู้อดีตที่ผ่านมาของเราเป็นอะไร
ใช่
ความหมายว่า เหมือนว่า
วันแรกที่อาจารย์สื่อให้พวกเราใช่ไหม ที่บอกว่ามันมี ชวนะใช่ไหม7ขณะ7ขณะ เนี่ย7ขณะ ไง ชวนะดวงที่1เนี่ยให้ผล ในภพนี้เลยไม่ว่าทำบุญหรือทำบาป ยังไงยังไงเนี่ยชาตินี้ต้องได้รับ ต้องได้รับเลยนะ
3 4 5ส่งถึงนิพพาน
ชาตินี้ต้องได้รับแน่นอน
ใช่ครับ
พอได้รับแล้วก็หมดกัน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของชาตินี้ แต่ถ้าใครทำกรรมบางสิ่งบางอย่างแล้ว
ครับ
ส่งผลในภพที่สอง ก็ต้องส่งนะ ต้องได้รับ
ใช่
พอรับแล้วก็จบ
ใช่จบ
แต่ คุณแค่เกิดแค่สองชาตินี้เหรอ อย่างเงี้ย มันไม่ได้เกิดแค่สองภพชาตินะ เกิดมาหมุนวัฏฏะไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ
ครับ
คำว่าวัฏฏะทุกข์อะคิดดูแล้วกัน วันหนึ่งอะคิดดีคิดไม่ดีสะสมกันไปเท่ากับวัฏฏะทุกข์เกิดตลอดนะ
ใช่ครับ
วัฏฏะสงสารเกิดตลอด แล้วคิดเลยว่ามันจะมีแค่ภพชาติเดียว เนี่ยภพที่หนึ่งภพที่สองจบ ไม่ต้องมีภพชาติอีก ไม่ต้องไปรับผลของกรรมอีกอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ สิ่งที่ทำเอาไว้เยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะภพที่สามถึงนิพพานเนี่ย มันเป็นกรรมที่หนักพอประมาณเลยนะ ทำบาปอกุศลมาเยอะ อย่างเช่นว่า ชาตินี้เนี่ยเกิดมาเนี่ยโอ้ยนะ เกิดมาในตระกูลที่ดี อยู่ในตระกูลที่เพียบพร้อมทุกอย่างเลย ปัจจัยสี่เงินทองเนี่ยใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด มีกินมีใช้สบาย
อืม
เป็นหนุ่มมามีรถขับเนี่ยรถนี่เตี้ยเท่ากับเนี่ยเตี้ยกว่าเพื่อนเลยรถอะ
อืม
ขับทีนี่แบบเหมือนกับเหาะเลยอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
เรารู้จักเนาะ
อืม
<laughs> ทีนี้ เด็กผู้ชายคนนี้เกิดมาเป็นเด็กผู้ชาย ครอบครัวเนี่ยรักมาก อยากให้กลายมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ สืบสกุลน่ะ จะเอาเก็บไว้สืบสกุล นะ ลูกชายคนนี้นะ ทีนี้ เขาได้ดีมาตลอดเลย มีอยู่วันหนึ่ง นะ ขับรถไปปรากฏว่า ตกเหว ตกเหว ทำไมถึงต้องตกเหวอ่ะ อาจจะแบบว่าไม่ได้เมาอย่างเงี้ยนะ
เออ
ไม่ได้เมาไม่ได้อะไรนะ ตกเหวไป เพราะว่าไปขับรถไปแบบไปเที่ยวตามสถานที่ที่แบบเด็กมันค่อนข้างจะชอบแบบอะไรอะท้าทาย
ครับครับครับ
ตกเหวปั๊บ ทีนี้ทำไมถึงตายในขณะที่เป็นหนุ่ม เพราะอะไรอะ
กรรมตัดรอน
ทำไมไม่ตายตอนหมดอายุไขอะ อายุไขของมนุษย์ตอนนี้มัน75ใช่ไหม
ครับ
ทำไม75แล้วไม่ตายลงเลยอะ แล้วคนที่เลย75แล้วทำไมเขายังไม่ตาย อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งนะ
อายุยืนครับ
อายุยืนนั่นเพราะอะไรมันต้องมีเหตุนะ
ครับ
มีเหตุอีกแต่ยังไม่ได้พูดตอนนี้นะ
เพราะโดน อวยพรครับ
ถ้าว่าโดยกรรมอุปถัมภ์เนี่ย บุญอุปถัมภ์หนุนนำเขานะ ไม่ให้เขาตาย แม้จะมีอายุไขเท่านี้ แต่เขา75 80
เก้า สิ
ร้อยกว่าอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ทำไมถึงเพราะบุญหนุนไงบุญหนุนให้เขาได้บางทีเนี่ยอาจจะเป็นทั้งบุญทั้งบาปบาปก็เบียดเบียนให้ร่างกายกระเสาะกระแสะแต่ว่าบุญก็ยังให้อยู่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
แต่เด็กคนเนี้ยสมมติว่าอายุยังไม่30เลยประมาณ20ต้นๆอย่างเงี้ย อ่ะตายซะละ เพราะอะไรอ่ะ กรรมเก่าที่เคยทำเอาไว้เคยฆ่าสัตว์เอาไว้ เราไม่รู้เมื่อไหร่เพราะเด็กมันเพิ่งเกิดมา
อืม
กรรมที่เคยฆ่าสัตว์เอาไว้
มาอุปฆาตะกะ
เคยทำร้ายชีวิตอื่นเอาไว้
มาตัดรอน
ใช่ไหม
ใช่
ในช่วงระหว่าง แล้ว ชาตินี้เราไม่รู้ว่าตอนที่ดำเนินชีวิตไปเป็นคนมีฐานะมีกินมีใช้ มีการเอาสัตว์เป็นๆมาทำอะไรไหม
อืม
อันนั้นคือฆ่าสัตว์เหมือนกันไง ทีนี้กรรมพวกนี้มันสามารถที่จะ มาสนับสนุนส่งเสริมได้โอกาส ทำบุญทำให้บุคคลนี้มีอันเป็นไปได้แต่พูดถึงว่ากรรมเก่า ชาตินี้อาจจะไม่ได้ฆ่าสัตว์ก็ได้ แต่กรรมเก่าที่เคยทำเอาไว้เขาเป็นคนดีนะเด็กคนนี้เป็นคน เกิดมาไม่เคยเบียดเบียนอะไรใครเลยเป็นคนน่ารักเป็นคนดีอย่างเงี้ยสมมติ อะไรล่ะของเก่าที่เคยทำเอาไว้ มาจัดเลย
ภพที่3 4 5 6 7 8
นี่แหละที่เคยทำเอาไว้นี่แหละ
เป็นตัววิ่งใช่ไหมครับ
เนาะย้อนไป
ครับ
นะพวกนี้ต้องย้อนกลับไป
ครับ
เป็นสิ่งที่เคยทำเอาไว้ ถ้าไม่เคยทำเอาไว้จะไม่ได้รับ
อืม ครับ
ไม่มีหรอกที่เราคุยกันตั้งแต่แรกว่า ทำกรรมใดไว้กรรมนั้นย่อมได้รับผลสืบไปเนี่ยเป็นของจริงนะ บอกว่าทำดีไม่ได้ดีไม่จริง ทำดีต้องได้ดีแต่ของไม่ดีส่งผลก่
เป็นปกติ
อนที่จะได้ดี บางคนนะเรียกว่าทุกขลาภเคยได้ยินเนาะ
เคยได้ยินครับ
ทุกขลาภ
ทุกขัดลาภ
ทุกข
อ๋อนึกว่าทุกขัดลาภ
ลาภ ไม่ใช่ขัดแล้วก็ลาภ
ลาบที่หลัง ลาบแล้วพกเล็กด้วย
อันนี้ลาภว่าสับเลยนะ
ทุกขัดลาภ
ลาบเหลือข้างบน
มีความทุกข์ก่อนใช่ไหมจึงได้สิ่งต้องการทีหลังใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเหมือนกันใช่ไหมแบบว่าอ๋อต้องเจอมรสุมก่อน ใช่ไหมจึงเหมือนฟ้าหลังฝนที่เราเนาะฟ้าหลังฝนเหมือนที่เรามีอุปมากันก็มีความสุขอยู่อีก
ครับ
มันเหมือนหล่อเลี้ยงเอาไว้
ครับ
ตอนทุกข์อ่ะมันถูกเบียดเบียนนะ ใจเศร้าถูกเบียดเบียนหลังจากนั้นอ่ะความสุขเกิดขึ้นมาแสดงว่ามีสิ่งหนุนอยู่เอ๊ะอะไรหนุนเนาะกรรมในชาตินี้หนุนก็ได้แต่ที่เนี่ยในเนี้ยท่านบอกว่าอดีต หนุนแสดงว่าทำไว้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ได้ทำความดีเอาไว้เนี่ยวัฏฏะสงสารของเธอไม่มีเนี่ยเธอก็คงไม่ถูกหนุนใช่ไหมอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
หัวข้อสุดท้ายนะมาดู หัวข้อที่8 อกุศล ที่เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่เสมอในปัจจุบันภพ ช่วยหนุนอกุศลชนกกรรมในปัจจุบันภพให้มีโอกาสส่งผลเรามาดูตัวอย่างของข้อที่8หน้า16ค่ะ อกุศลที่เกิดขึ้นเป็นปกตินะอยู่เสมอในปัจจุบันภพนี้ นะช่วยหนุนอกุศลชนกกรรมในปัจจุบันภพที่ยังไม่มีโอกาสให้ผลได้มีโอกาสส่งผลอย่างเช่นนายซอโซ่นะ ตั้งแต่เล็กจนกระทั่งเติบโตเป็นหนุ่ม ไม่เคยทำกุศลเลยก็คือไม่เคยทำบุญเลย
ครับ
ตั้งแต่เล็กจนโต มีแต่คบเพื่อนเที่ยวเตร่ บางครั้งก็เสพสุราบ้างลักขโมยบ้างประพฤติเช่นนี้เรื่อยๆกระทั่งมีอายุครบบวช อายุครบบวชนี่20เนาะ
จี
ใช่ไหม20ก่อนจะอายุ20เนี่ยเกกมะเรเกเร
ครับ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 
เอาง่ายๆเนาะ พอถึงอายุบวชปั๊บมาบวช ผู้ปกครองบังคับให้บวชด้วยนะ ไม่ได้บวชเพราะความเลื่อมใสนะ เพื่อจะได้ละนิสัยที่ไม่ดี เนี่ยพ่อแม่เห็นแล้วว่าควรจะเอามา บวชเพื่อจะปรับตัวไปกลับใจนายซอก็ยอมบวชนะ ในระหว่างที่บวชนะพระภิกษุซอปฏิบัติกิจของสมณะเป็นอย่างดี ตั้งอกตั้งใจแล้วเรียนศึกษาปริยัติธรรมไม่ขาด บวชมานาน3 พรรษา ศรัทธาเริ่มถอย คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ถามว่าตอนที่เข้ามาบวชมีศรัทธาไหมดูดิ
ไม่มี
ไม่มี
ในความเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ตอนเข้ามาก็พ่อแม่ให้เข้ามาเพราะจะให้ละสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม
อ่า
ไม่มีศรัทธาไม่มีศรัทธาแต่พอบวชแล้วได้ศึกษาเล่าเรียนไง
ได้ศรัทธา
เห็นไหม
ครับ
พอมาบวชแล้วระหว่างที่บวชอะปฏิบัติสมณธรรมอย่างดีเลยเรียนปริยัติธรรมไม่ขาดเลย เรียนไม่ขาด
ครับ
แค่เรียนนะสังเกตนะ3 พรรษาล่วงไปแล้วศรัทธาเริ่มถอย ก็คือไม่อยากอยู่ละในผ้าเหลือง
ครับ
การปฏิบัติของสมณะหย่อนลง เริ่มละขี้เกียจละ ไม่ตั้งใจเรียนเหมือนแต่ก่อน ชอบออกวัดไปเที่ยวคุยกับคนโน้นคนนี้เริ่มพูดเรื่องไร้สาระ ชอบฟังวิทยุบ้าง อ่านหนังสือพิมพ์ อ่านหนังสือทางโลกบ้าง หาเวลาไปเรียนวิชาทางโลกเพื่อเตรียมตัวสึก บางทีมีจิตใจฟุ้งซ่านไม่สงบเหมือนแต่ก่อน พระภิกษุซอจิตใจหมกมุ่นในทางโลกเช่นนี้เรื่อยๆมา ตลอดเวลา 2-3 ปี เผอิญมาถึงแก่มรณภาพยังไม่ทันได้สึก เมื่อพระภิกษุซอมรณภาพลงแล้วได้ไปเกิดในดิรัจฉานภูมิเป็นสัตว์ดิรัจฉาน ด้วยอำนาจแห่งอกุศลที่เกิดขึ้นในตอนหลังๆหนุนอกุศลที่พระภิกษุซอเคยกระทำมาก่อนบวชให้สามารถส่งผลได้นั่นเอง
อืม ครับ
อืม
โอ้ ของเก่าในชาตินี้ ช่วงหนึ่งของชีวิตก่อนบวช หนุนได้อีก โอ้ธรรมดาที่ไหนเห็นไหมว่า มันมีพลังมากเลยนะ
กรรมกรรมในอดีต
บาปใช่บาปในอดีตที่เป็นปกติอ่ะที่เคยทำเป็นปกติอ่ะ
ใช่ไหมฮะอกุศลในอดีต ที่เป็นปกติ ใช่ครับ
ที่เคยทำเป็นปกติก่อนบวชเนาะ
ครับ
ก็มาส่งผล มาช่วยนะ เรียกว่าอุดหนุนอุปถัมภ์ อกุศลที่ใกล้จะตายเพราะอะไรถึงแบบว่า ตอนที่เรียนปริยัติอยู่เนี่ยศึกษาพระธรรมอยู่เนี่ยค่ะ ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องการปฏิบัติฝึกจิตนะ ในตัวอย่างเนี้ยไม่ได้ยกตัวอย่างฝึกจิตนะ ยกตัวอย่างแต่เรื่องของการเรียนธรรมะใช่ไหม เนี่ยค่ะทีนี้การเรียนธรรมะเนี่ย เรียนอย่างเดียวถ้าไม่ได้ฝึกจิตอะค่ะ
หากไม่โยนิโสก็ไม่ได้
ผลมันจะปรากฏ เป็นการฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมาได้ภายหลัง เพราะว่าเรียนไปเรียนไปแล้วเหมือนกับว่าเรียนไปทำไมอ่ะ
เขาอาจจะมีตัว อุทธัจจะเข้ามากับวิจิกิจฉาเยอะมาก
แน่นอน แน่นอนแน่นอนความสงสัยต้องเกิดและอีกอย่างหนึ่ง
ครับเรียนไปปุ๊บจริงเหรอใช่เหรอจริงเหรออย่างเงี้ยตลอดเวลา
ใช่ ถูกบาปอกุศลที่เป็นความสงสัยวิจิกิจฉา
ใช่ ใช้วิจิกิจฉา
เกิดขึ้นมาแล้วก็เกิดพร้อมกับอุทธัจจะ
ใช่อุทธัจจะ
ซึ่งมันฟุ้งซ่านเนาะ
ครับ
ทีนี้เรียนมากเข้ามากเข้ารู้สึกว่าจิตมันไม่ได้น้อมละ พอจิตไม่น้อมก็ไปหาเรื่องอื่น
อืม
ออกไป ตรงนั้นตรงนี้ไปคุยกับญาติโยม
อืม
เห็นไหม
ครับ
เมื่อไปคุยกับญาติโยมมากเข้าเห็นหนังสือที่แบบไม่ค่อยได้เห็นเพราะอยู่กับแต่ตำรา
ครับ
ใช่ไหมพอไปเห็นหนังสือทางโลกก็เริ่มละเพราะว่าของเก่าที่เป็นพวกโลภะโทสะโมหะก็ยังอยู่ในขันธสันดาน
มีเยอะอยู่แล้ว
พอดีพอมาเจอได้อาหาร
ครับ
ใช่ไหม หนังสือหรือว่าสิ่งสื่อล่อใจเนี่ยใช่ไหม
ครับโลภะเข้ามา
มันทำให้โลภะเกิดขึ้นมาได้ง่าย
เกิดขึ้น
พอเกิดขึ้นมาแล้วทีนี้หยุดไม่ได้
ใช่
เพราะว่ารู้สึกว่ามันเบื่อละเรียนธรรมะมันเบื่อละ
ครับ ครับครับ
อยู่ในเพศนี้เบื่อละก็อยากจะออกทีนี้มีใจส่งออกละ
อยากสึก
ใจอยากออกละอยากสึกแต่ว่า ยังไม่ทันสึกมาตายซะก่อน
ครับ
อืม
ตายในขณะจิตเนี่ยออกแล้วนะ จิตไม่ได้ใส่ใจเรื่องการเรียนหนังสือแล้วนะ เนี่ยบาปตัวเนี้ย มันก็จะมีพลังด้วยเหมือนกันและบาปที่เคยทำก่อนบวช
ส่ง
สองช่วงเนาะ
ครับ
มันมาช่วยกัน บาปสองช่วงช่วยกัน เลยแบบว่าตายปั๊บไปเกิดเป็นเดรัจฉานทันทีอันนี้ท่านยกตัวอย่างเนาะ คือเราไม่รู้ว่า เดรัจฉานนี้เราก็ไม่ได้ยกตัวอย่างแล้วไปเกิดเป็นอะไรเพราะว่าถ้าไปด้วยอำนาจของโมหะความหลงอะ หรือว่าด้วยอำนาจของโลภะอะความอยากอะ บางทีมันก็ยังอยู่กับสถานที่นะ
เขาเยอะแยะครับ
อ่า
เขาระฆังก็เห่าหอนปกติ
เออ
แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาบอกว่านู่นไงมึงดูสิเยอะแยะ
ครูบาอาจารย์ก็เคยบอกเนาะ
ใช่
ว่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพลาดเพราะอย่างนี้แหละอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่นี่แหละ
สุนัขหลายตัวเลยนะที่เคยเห็นนะเขาก็ยัง ชอบ
ชอบผ้าชอบผ้าเหลือง
ผ้าสีนี้นะ ใช่ชอบผ้าเหลือง
ชอบจะหาผ้าเหลือง
เข้าไปอยู่
ใช่
ผูกอยู่ใกล้ๆไปนอนขดนอนกลิ้งอยู่
ใช่ครับ ไปเสพคุ้มใช่
มีความสุข นะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง อาจารย์ไปที่โน่นไปที่ มีโอกาสมีบุญอยู่บ้าง <laughs> ได้ไปก่อนที่จะนี่จบแล้วนะเรื่องนี้นะจริงๆแล้วจบแล้ว
อ่ะจบแล้วครับ ครับ
จบกอไก่นะเขาขอไข่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคป่ะ
ไป ที่ใต้ต้นโพพุทธคยา
ครับ
เช้าวันนั้นเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ก็แบบเป็นวันสุดท้ายก่อนจะกลับ
ครับ
บ้านเรา อาจารย์ก็ได้โอกาสโดยที่ บอกโยมว่าวันเนี้ย ประมาณตีห้า ตีสี่ตีห้าต้องออกจากวัดละ แล้วก็จะต้องไปปฏิบัติ บูชา ปฏิบัติบูชาเพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มาอีกอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ไปนั่งอาจารย์นั่งตลอดเลยนะนั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนั่งบริกรรมภาวนา